สายงัด สายงัด สายงัดสายเอ็นสายรีดสายวานอย่าพึ่งรำคาญเพราะพี่คือสายงัด งานช่อนจะโดก็มาพี่ต้องฟันฝ่า เพราะพี่คือสายงัด หน้าดินตะกร้อหรือทุนพี่ก็ต้องทุ่มทุนก็เพราะพี่คือสายงัด ไม้บ่อไม้เขื่อนไม้คลองพี่ก็ชอบลองเพราะพี่คือสายงัด ตกปลาปลาตกให้สนุกตกแล้วไม่ทุกข์ต้องมาตกกับสายงัด The Fishing Line ผู้ชายสายงัด
สวัสดีครับ The Fishing Line ผู้ชายสายงัดครับผมวันนี้เรามางัดปลากันที่บ่อบึงน้ำจืดนะครับผม นะบ่อบึงน้ำจืด ก็วันนี้เรามากับ รอกอีเทอเรียมเบอร์ ห้าพัน นะครับผมเราจะมางัดปลาบึกกันนะ ครับแล้วก็จะประกบกับคัน Okuma ซีมิลันนะครับผมเป็นคันต่อโคนนะ นะครับผม ก็ receive ของ Okuma ฟูจินะไกฟูจินะ นี่นะคันนี้นะ เดี๋ยวลองประกบกัน พอดีนะพอดีพอดี สวยๆ โอเค ครับ อืม ลุยครับลุย ส่วนวันนี้อุปกรณ์เราก็ไม่ได้เตรียมอะไรมานะครับผมเราก็มาซื้อกันที่บ่อเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทุ่น ตะกร้อวิ่งนะครับผม stopper ลูกปัดแม้กระทั่งตัวเบ็ด <laughs> เราก็ไม่ได้เตรียมมานะ แล้วก็จะตกเป็นขนมปังครับขนมปังที่นี่ก็จะขายกันถังละห้าสิบบาทห้าสิบบาทนะครับผม แล้วก็มีขนมปังเหน็บ นะก็เป็นยี่ห้อที่ นานาแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะเป็นที่นิยมในการตกปลานะผมว่ายอดขายเขาค่อนข้างดีนะผมว่า <laughs> สำหรับวงการตกปลาของเรานะ นี่ครับ โอเคครับ ตอนแรกก็ตัวเบ็ด หักเงี่ยงก่อนเลยนะครับเพื่อ ไม่ให้ปลาเจ็บนะ นะ โอเคหักไปเลย หักแล้วนะ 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 นี่นะ สำหรับค่าบริการที่นี่ก็ค่าคันหนึ่งร้อยบาทนะครับผม เป็นบ่อปลารวมนะ ปลาออกได้ อ่า สองกิโลนะ ปลารวมนะ ส่วนปลานิลออกได้หนึ่งกิโล สี่ขีดนะ ซื้อปลาออกก็ ตามป้ายตามราคานะครับผม อัตรามีการขึ้นลงนะ เล็กน้อยนะครับผม นั่นไง ลูกหมุนนะ ลูกหมุนไม่มี โอ้ย เหยื่อติดอะไรมา ติดมานิดหน่อย เออ ยังดี มีตะกั่วติดมาสองเม็ด แล้วก็ กิฟ แต่มันตัวเล็กไปหน่อยจะอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ โอ้ย อ่ะ ใช้เป็นตัวนี้หน่อยแล้วกันนะ ตัวใหญ่หน่อย ก็ผมจะไม่ใช้เป็นกิฟนะครับ ผมจะเอากิฟออกนะ ผมจะเอาเฉพาะตัวลูกหมุน ถ้ากิฟ เอากิฟด้วยไหมอะ อย่างนี้เหรอ หรือจะเอากิฟด้วย เอาเฉพาะลูกหมุนก็พอ เนาะ เดี๋ยวเราออกนะครับ เราใช้เฉพาะลูกหมุน นี่ เอากิฟออกนะ เราใช้ตัวนี้ มัด ตัวเบ็ด ก็ประมาณสัก ถ้าตัวใหญ่ก็หกเจ็ดรอบนะครับ ตัวนี้น่าจะไซส์ประมาณเบอร์สิบสองเบอร์สิบสี่นะครับตัวนี้ น่าจะเบอร์สิบสี่นะ เพราะว่า ทางร้านเขาให้มา <laughs> เราก็บอกว่าเออเราไม่ได้เตรียมมาเราบอกเตรียมให้หน่อย ก็ให้เขาเตรียมให้นะครับ ก็ได้เป็นเบอร์นี้มานะ ตกปลาบึกเขาบอก ปลาบึก จะใช้ประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบเซนเนาะ ไว้ชิ่งนิดนึง ยาวไปไหม ชิ่งสั้น ชิ่งสั้นก็อาจจะกินดีนะ ปลาบึกเหรอ ประมาณ สามสิบเซนแล้วกันนะ ขอขอต่อหน่อย ขอต่อหน่อย ก็มาตัวนี้ สไตล์ ง่ายๆง่ายๆสบายๆ เอ๊ะ มันคุ้นๆนะ <laughs> สไตล์ Fishing Line นี่ โอเคนะครับ นี่ก็เราก็ได้สายหน้าแล้วนะ สายหน้านะครับ เราก็จะใช้ stopper เบอร์ใหญ่หน่อยนะครับผม เพราะเอ็นเราสายใช้ประมาณ สิบห้า ปอนด์นะ เอ็น สิบห้า ปอนด์นะ ก็ใส่ stopper ในการตั้งทุ่นนะ ตั้งทุ่น ตั้งระดับน้ำ อ่ะ สีไหนนำโชค สีไหนนำโชค ผมเกิดวันศุกร์ สีน้ำเงินแล้วกัน เกี่ยวกันไหมเนี่ย โอ้โห โอเคครับ หนึ่งชิ้น แล้วตามด้วย ลูกปัด ลูกปัดก่อนนะครับ ปัดก็จะใส่ประมาณสักสองเม็ดเนาะ เม็ดสองเม็ด บนหัว เม็ดสองเม็ดสามเม็ดก็ได้
ก็ได้มาเป็นปลาบึกนะครับผมหนึ่งแต้มนะครับผม
สองเม็ดเลยใช่ ลูกปัดก็จะใส่ประมาณสักสามเม็ดสองเม็ดสามเม็ดนะครับ เผื่อไว้นะ แล้วก็เป็นทุ่นครับทุ่น สิบห้าบาท ครับ ไป อืม แล้วผมก็จะใส่เป็น ตะกร้อปั้นเหยื่อ เป็นตะกร้อวิ่งนะครับ ที่สามารถวิ่งในสายได้ ประมาณนี้ โอเค เรียบร้อย แล้วก็จะต่อด้วย ลูกปัดอีกสักหน่อย ลูกปัดสัก ลูกสองลูก หรือลูกหนึ่ง แหม ลูกปัดสองลูก แล้วก็มัดกับ นี่นะ มัดกับลูกมือ เสร็จแล้วนะครับผมการเข้าสายเพื่อจะตก ปลาบึกนะ เราจะมีอุปกรณ์ประมาณนี้นะครับผม เป็นลูกปัดลูก เป็นลูกปัดเป็นทุ่นเป็นตะกร้อลูกปัดลูกมือนะครับผมแล้วก็สายหน้า ไปถึง ตัวคอเบ็ด ไปจนถึงตัวคอเบ็ดนะโอเคครับให้ติดตามชมครับว่าเราจะได้งัดปลาอะไรกันบ้างครับ The Fishing Line ผู้ชายสายงัดครับ อ่าขาดไปสองรอบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นสายสายหน้าดูนะ สายแปดสิบปอนด์นะเขาบอก ประมาณเมตรหนึ่งนะขายเมตรหนึ่งเดี๋ยวเราแบ่งใช้สักครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งพอแปดสิบปอนด์ดูอยู่ไหมโอ้โหเมื่อกี้นี่เนี่ยตัวใหญ่นะหลุดอีกแล้ว
เดี๋ยวรวมไปทีเดียวเราจะได้แต่จะแยกกับคุณการไปกินเดี๋ยวผมหน่อยนะเท่าไหร่แล้วรวมกันทีเดียว
แล้วคนไปอ่ะได้ไหม
คนเดียวที่ที่มาก่อนผมอ่ะได้อยู่ได้กับผมให้เขาไปแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ก็ได้อีกตัวนึงมาให้ตัวนึงไปแล้ว
ยังไม่ยอม บิ๊กหวายหรือเปล่า ยอมแล้วครับ อ่า อ๋อ โห อยู่นานเลยครับตัวนี้ ว้า ปลาบึก โอ้ เสร็จเสร็จ จนได้
ไอ้ตัวอย่างไอเกดเนี่ยรู้จักให้ขาดไหมมันก็ไม่ยอมมันก็ไม่ทำอะไรเราก็เลย ลูกสาวหนูมันชวนไปซื้อของเล่นให้น้อง ให้หลานหลานด้วย คือเวลาเรา
ครับก็ขอจบคลิปการตกปลาที่บ่อบึงน้ำจืดไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมวันนี้เราก็ได้งัด ปลาไปประมาณ หกเจ็ดตัวนะแต่ว่าเรา ก็หลุดไปนะครับ <laughs> เอาที่โชว์ตัวได้จริงๆก็มีสองแต้มนะครับผม นะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ The Fishing Line ผู้ชายสายงัดครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ